รูเบน อโมริม กุนซือแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด ออกมาเปิดใจหลังพาทีมบุกมาเสมอลิเวอร์พูลในศึกแดงเดือดนัดล่าสุด วันที่ หก มกราคม หกสิบเจ็ด รูเบน อโมริม ผู้จัดการทีมปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด ระบุเสียดายที่ต้นสังกัดไม่สามารถบุกมาชนะ หงส์แดงลิเวอร์พูลในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษ นัดแดงเดือด เมื่อคืนวันอาทิตย์ที่ผ่านมา หลังเสมอกันไปแบบสุดมัน สองต่อสอง อโมริม กล่าวว่า ผมคิดว่าเราควบคุมเกมได้ดีมาก ทุกครั้งที่ลิเวอร์พูลมีโอกาส เราก็ควบคุมได้ เราได้ครองบอลในบางช่วง และเราก็สามารถสร้างความแตกต่างได้ คุณจะเห็นได้ว่าในระหว่างเกม เราไม่ได้มีปัญหาตลอดเวลา เพราะเราครองบอลได้ เรียกฟาวล์ได้ก็หลายครั้ง ควบคุมการการโต้กลับของพวกเขา ดังนั้นผมคิดว่านี่คือเกมที่ดีในแง่นั้น ผมคิดว่าเราน่าจะชนะได้ด้วยซ้ำ ผมคิดว่าเราควรจะหงุดหงิด และผิดหวังมากกว่าในเกมที่แพ้ให้นิวคาสเซิล บอร์นมัธ หรือฟอเรสต์ วันนี้เราจำเป็นต้องผิดหวังกันมากๆ ผมมีความสุขกับฟอร์มการเล่น แต่ผมไม่มีความสุขกับผลการแข่งขัน นอกจากนี้อโมริมยังเอ่ยปากชื่นชม ดิโอโก ดาโล และบรูโน่ เฟอร์นันเดส ที่ทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยม และปกป้องแฮร์รี่ แม็กไกวร์หลังพลาดโอกาสทองช่วงท้ายเกม ดิโอโก ดาโล รวดเร็วมาก เขาฉลาดมาก เขาเข้าใจเกม บรูโน่ก็ยอดเยี่ยม ขณะที่แฮร์รี่ แม็กไกวร์การพลาดโอกาสของเขาในช่วงท้ายเกมไม่ใช่ปัญหาใหญ่ เพราะสำหรับผมแล้ว แม็กไกวร์ทุ่มเทอย่างเต็มที่ในสนาม และนั่นคือสิ่งสำคัญที่สุด อโมริม กล่าว